เกอร์ให้นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบ รักษาศพ ฝึกศพ ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าพี่ใหญ่หลงจะเป็นคนที่โหดร้ายทารุณก่อกรรมทำชั่วไว้มากมายก็ตาม แต่เขาก็เป็นคนที่มีความสามารถมากคนหนึ่ง หลังจากที่ครอบครองเรือนจำแห่งนี้ได้ และทำให้มันเป็นฐานทัพอย่างสมบูรณ์แบบ พี่ใหญ่หลงนั้น เริ่มต้นจากส่วนกลางของเรือนจำก่อน แล้วค่อยๆขยายและเคลียร์ออกไปด้านนอกทีละน้อยทีละน้อย จนสุดท้าย ซอมบี้กลายพันธุ์กลุ่มหนึ่ง และการร่วมมือกันของนักโทษเหล่านั้น ได้ล้อมปราบสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์และซอมบี้ที่อยู่ภายในเรือนจำจนหมดสิ้น ด้วยเหตุนี้ ในเวลานี้ หลังจากที่ฮวางซางออกไปจากเรือนจำไปได้ถนนสองสาย จึงพบเจอกับซอมบี้เพียงตัวเดียว จากนั้น เสียงแหวกอากาศก็ดังขึ้น เงาสีเลือดกลุ่มหนึ่งก็พุ่งตรงออกมาหาฮวางซางจากพุ่มไม้อย่างรวดเร็ว นี่คือเจ้าลิกเกอร์ตัวหนึ่ง เห็นได้ชัดว่า หลังจากที่ได้กลิ่นโลหิตแห่งวิญญาณแล้ว เจ้าลิกเกอร์ที่มีชื่อเสียงด้านความเร็วก็พุ่งออกมาเป็นอันดับแรกทันที แต่เนื่องจากศักยภาพในตอนนี้ของฮวางซาง เจ้าลิกเกอร์ทั่วไปไม่อาจสร้างภัยคุกคามมาถึงตัวเขาได้ ในชั่วพริบตาเดียวที่เห็นเจ้าลิกเกอร์พุ่งออกมากวัดแกว่งกรงเล็บ คลายลิ้นยาวออกมาโจมตีใส่ฮวางซาง ฮวางซางก็ได้กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้า ยื่นมือขวาออกไป แล้วจับลิ้นยาวอันแหลมคมที่พุ่งออกมาจากปากของเจ้าลิกเกอร์ทันที มาสิ วินาทีต่อจากนั้นฮวางซางก็ยิ้มอย่างเย็นชาออกมา และออกแรงดึงเพื่อดึงเจ้าลิกเกอร์ให้มาอยู่ตรงหน้าของตัวเองทันที จากนั้นก็ยื่นมือซ้ายออกไปราวกับสายฟ้า จับไปบนกระดูกคอของเจ้าลิกเกอร์ ก่อนที่กรงเล็บของเจ้าลิกเกอร์จะฟันมาถึงตัว หลังจากนั้นก็ออกแรงบีบ จากนั้นเสียงแตกหักของกระดูกอย่างชัดเจนก็ดังขึ้น เจ้าลิกเกอร์ตัวนั้นได้ล้มลงไปกองกับพื้นที่ดูเหมือนโคลนตมอย่างหนักหน่วงแทบจะในพริบตาเดียว ถึงแม้ว่าร่างกายจะยังชักกระตุกอย่างต่อเนื่อง แต่กลับไร้แรงดิ้นรนไปอย่างสิ้นเชิง ถึงอย่างไร นอกจากการคงอยู่แบบพิเศษเหมือนกับบอมเมอร์ตัวนั้นแล้ว ซอมบี้ตัวอื่น เจ้าลิกเกอร์ หรือแม้แต่เจ้าไทแรนก็ยังคงพึ่งพาระบบประสาทแบบของมนุษย์ในการควบคุมร่างกาย ดังนั้น ถ้าระบบประสาทหลักของมันได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส มันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่เกือบจะคล้ายกันกับมนุษย์ และก็พูดได้ว่า ถ้าข้อต่อของกระดูกหักลง ซอมบี้ก็อาจจะพิการไป แต่มือก็ยังเคลื่อนไหวได้ คลานได้ แต่ในกรณีที่ฮวางซางบีบกระดูกต้นคอจนแตกไป ซอมบี้จึงเป็นอัมพาตไปโดยปริยาย ดูเหมือนจะอ่อนแอมาก ในขณะที่มองไปยังเจ้าลิกเกอร์ที่ล้มลงไปบนพื้นที่ดูคล้ายกับโคลนตม แต่ปากยังคงอ้าอยู่อย่างต่อเนื่อง พยายามที่จะชักลิ้นกลับมา ฮวางซางก็ขมวดปมคิ้วเล็กน้อย จากนั้นก็ถามขึ้นในใจว่า ระบบ แค่นี้พอไหม
การเลือกทรัพยากรคือพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาศักยภาพที่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอในอนาคต ระบบขอแนะนำให้โฮสต์ไปเสาะหาทรัพยากรที่มีความแข็งแกร่งมากกว่านี้ ตอนนี้โฮสต์มีโลหิตแห่งวิญญาณผสานไปทางร่างแล้ว สำหรับซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ใดก็ตาม ย่อมต้องถูกดึงดูดเข้ามาอยู่แล้ว ดังนั้น โฮสต์ยังไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจ
ในเมื่อเป็นอย่างนี้ งั้น ลองดูอีกหน่อยละกัน เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ ฮวางซางก็พยักหน้า จากนั้นก็ใช้ลิ้นยาวของเจ้าลิกเกอร์มาทำเป็นเชือกอย่างทื่อๆ แล้วมัดเจ้าลิกเกอร์ บอมเมอร์ และพี่ใหญ่หลงไว้ด้วยกัน จากนั้นก็เดินไปข้างหน้าต่อไป ระบบพูดไม่ผิดฮวางซางที่มีกลิ่นอายของโลหิตแห่งวิญญาณอยู่ทั่วทั้งร่างกาย ย่อมเป็นสิ่งดึงดูดซอมบี้ได้เกินความคาดหมาย เมื่อเขาเดินไปข้างหน้า ซอมบี้จำนวนมากก็พุ่งออกมาจากทั่วสารทิศ และรวมตัวกันเป็นกองทัพซอมบี้ขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว เมื่อมองไปทางซอมบี้จำนวนนับไม่ถ้วนที่ทะลักออกมารอบทิศทาง และมันยังคงเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆราวกับทะเลสีดำยังไงอย่างนั้น ถึงแม้ว่าฮวางซางจะแข็งแกร่งเช่นนี้ก็ตาม แต่เมื่อเผชิญหน้ากับซอมบี้ที่มีจำนวนมากจนน่าตกใจ ก็รู้สึกเย็นเยือกขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว จากนั้นก็เลือกพุ่งเข้าไปในตึกของอาคารหลังหนึ่งอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ฮวางซางพุ่งไปยังตึกของอาคารสูงหลังหนึ่ง ซอมบี้จำนวนมากก็ตามรอยกลิ่นอายที่ทะลักออกมาจากตัวของฮวางซางเข้าไป จากนั้นก็ปีนป่ายตามขึ้นไปยังยอดตึกสูงอย่างรวดเร็ว แต่ในเวลาเดียวกัน เงาสีเลือดกลุ่มหนึ่งก็พุ่งเข้ามาใส่จากรอบทิศทาง นั่นก็คือเจ้าลิกเกอร์ที่ลอยตามลมมา เจ้าซอมบี้เหล่านี้ ยิ่งอยู่ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ในขณะที่ยืนอยู่ริมดาดฟ้าและมองไปทางเงาสีเลือดที่พุ่งเข้ามาจากที่ไกลๆกลุ่มหนึ่ง สายตาของฮวางซางก็ฉายแววเคร่งขรึมขึ้นมาทันใด นับตั้งแต่หายนะวันสิ้นโลกจนมาถึงตอนนี้ ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลยด้วยซ้ำ แต่จำนวนของเจ้าลิกเกอร์ที่เดิมทีแทบจะหายากมากกลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าผู้มีพลังเหนือมนุษย์อีกด้านหนึ่งก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆก็ตาม แต่ปัญหาคือ จำนวนของซอมบี้มีมากเกินไป ใครก็ไม่กล้ารับประกันได้ว่าจุดจบหลังจากนี้จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปรูปแบบใดอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพศภัยทั้งสิบสองประการ ในขณะที่ฮวางซางกำลังปวดหัวอยู่กับจำนวนซอมบี้กลายพันธุ์ที่มีมากขึ้นเรื่อยๆอยู่นั้น เสียงฝีเท้าอันอื้ออึงกลับดึงดูดความสนใจของเขาอย่างฉับพลัน หลังจากนั้น ร่างกายมหึมาร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากกองทัพซอมบี้ จากนั้นก็กระแทกเป็นแนวขวางท่ามกลางกองทัพซอมบี้เพื่อให้เปิดทางออก แล้วพุ่งเข้าไปในกองทัพซอมบี้ทันที ไทแรนต์ เมื่อเห็นร่างกายมหึมาพุ่งเข้าไปในตึกใหญ่ สายตาของฮวางซางก็เปล่งประกายขึ้นมาทันใด ถึงแม้ว่าจำนวนของเจ้าไทแรนและเจ้าลิกเกอร์ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกลายเป็นข่าวร้ายอย่างหนึ่งสำหรับมนุษย์ก็ตาม แต่สำหรับฮวางซางในตอนนี้ เจ้าไทแรนที่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างฉับพลันตัวนี้ กลับเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด หลังจากนั้นฮวางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็รักษาการไว้ตรงทางเข้าออกของดาดฟ้าพร้อมกับหักคอของซอมบี้ที่พุ่งเข้ามาบนดาดฟ้าแล้วทิ้งลงจากตึกไปพลาง เฝ้ารอการมาของเจ้าไทแรนตัวนั้นไปพลาง ในที่สุด หลังจากผ่านไปได้สองนาที ทางเข้าออกของดาดฟ้าก็ระเบิดขึ้นอย่างฉับพลัน ร่างกายอันมหึมาของเจ้าไทแรนก็พุ่งเข้ามาจากท่ามกลางเศษหินและฝุ่นละอองนั้นทันที แล้วพุ่งตรงเข้ามาฆ่าฮวางซางอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก็มาจนได้ เมื่อเห็นเจ้าไทแรนพุ่งเข้ามา ควางซางก็กระตุกยิ้มมุมปาก จากนั้นก็กระโดดพุ่งพรวดไปหาเจ้าไทแรนตัวนั้นทันที เห็นได้ชัดว่าเจ้าไทแรนที่ปรากฏตัวขึ้นมาบนดาดฟ้าเพิ่งจะเกิดการกลายพันธุ์ไปได้ไม่นาน รูปร่างอื่นๆของมันยังดูแตกต่างจากเจ้าไทแรนตัวที่ควางซางพบเจอในโรงยิมนั้นมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าไทแรนตัวนี้ย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของควางซางแม้แต่น้อย เพียงแค่ไม่กี่อึดใจเดียว ควางซางก็ใช้ประโยชน์จากความแข็งแกร่งที่เหนือกว่ามากดทับเจ้าไทแรนตัวนี้ไว้อย่างหนักแน่น จนกระทั่งสามารถจัดการกับเจ้าลิกเกอร์ที่พุ่งขึ้นมาบนดาดฟ้าไปได้อย่างง่ายดาย วินาทีต่อจากนั้น เสียงแตกหักของกระดูกอย่างชัดเจนก็ดังขึ้น เจ้าไทแรนตัวนั้นก็เหมือนกับเจ้าลิกเกอร์สองสามตัวก่อนหน้านั้น คือถูกควางซางหักคออย่างโหดร้าย ส่งผลให้ร่างกายแข็งทื่อล้มลงไปกับพื้น ใกล้จะได้เริ่มแล้ว ในขณะที่มองไปยังซากศพของเจ้าไทแรนที่กำลังชักกระตุก อ้าปากพงาบพงาบ รวมไปถึงเจ้าลิกเกอร์อีก เจ็ดแปด ตัวข้างกายเจ้าไทแรนแล้วก็เจ้าบอมเมอร์ตัวนั้นและพี่ใหญ่หลง สายตาของควางซางก็ฉายแววเด็ดเดี่ยวขึ้นมาทันใด จากนั้นก็จับหัวกะโหลกของพี่ใหญ่หลงยัดเข้าไปในปากที่กำลังอ้าพงาบพงาบของเจ้าไทแรนทันที ร่างกายของพี่ใหญ่หลงนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นัก เพียงแต่ก่อนหน้านั้นเขาใช้ประโยชน์จากพันธสัญญาโดยการยืมพลังและพลังการป้องกันของบอมเมอร์มาใช้จึงทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ เมื่อไม่มีพันธสัญญาชีวิตมาปกป้องร่างกาย หัวกะโหลกของพี่ใหญ่หลงจึงถูกฟันแหลมๆของเจ้าไทแรนกัดเคี้ยวและกลืนกินราวกับถั่วปากอ้ายังไงอย่างนั้น หลังจากที่เจ้าไทแรนกลืนกินหัวของพี่ใหญ่หลงลงไปแล้ว ลำแสงสีอ่อนๆก็เปล่งประกายออกมาจากร่างกายของมัน ไม่เพียงแต่ทำให้กล้ามเนื้อบวมปูดขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งแล้วเท่านั้น อีกทั้งกระดูกที่หักไปก็ค่อยๆฟื้นคืนกลับมาสภาพเดิมอย่างช้าๆอีกด้วย แต่ฮวางซางก็ได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ดังนั้นยังไม่ทันรอให้กระดูกคอของเจ้าไทแรนสมานเองอย่างเสร็จสมบูรณ์แต่อย่างใด เขาก็ทำการหักกระดูกคอนั้นอีกครั้ง พร้อมกับนำบอมเมอร์และเจ้าลิกเกอร์เหล่านั้นป้อนให้เจ้าไทแรนกิน เขากำลังเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับศักยภาพของเจ้าไทแรนตัวนี้ ถึงแม้เจ้าไทแรนตัวนี้จะเพิ่งกลายพันธุ์ได้ไม่นานก็ตาม แต่เมื่อได้กินหัวกะโหลกของพี่ใหญ่หลง ซากศพของบอมเมอร์และหัวกะโหลกของเจ้าลิกเกอร์ เจ็ดแปด ตัวนั้นเข้าไป พลังภายในร่างกายของเจ้าไทแรนตัวนี้ก็เพิ่มระดับความแข็งแกร่งขึ้นอย่างน่าตกใจ ร่างกายก็ขยายใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัว กลายเป็นยักษ์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ถึงเจ็ดเมตร และในเวลาเดียวกัน ร่างกายของเจ้าไทแรนตัวนี้ก็แปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถในการรักษาตัวเองก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ หากไม่ใช่เพราะควางซางหักกระดูกคอของมันครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วก็ เกรงว่าตอนนี้มันคงได้ฟื้นคืนพลังการต่อสู้ไปนานแล้ว แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้ ในเวลานี้ควางซางเองก็รู้สึกว่า กระดูกคอของเจ้าไทแรนยิ่งแปรเปลี่ยนเป็นแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เขาจำเป็นจะต้องออกแรงเพิ่มขึ้น ถึงจะสามารถหักมันลงได้ อีกทั้งทุกครั้งที่หักไปแล้ว เขาก็ต้องลงมือใหม่อีกครั้งในเวลาเพียงแค่ สามถึงห้า วินาที เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เจ้านี่ทำการรักษาตัวเองได้ เกือบแล้ว ในขณะที่มองไปยังร่างกายที่มีความสูงถึง เจ็ด เมตร ควางซางจึงหยุดการป้อนอาหารของเจ้าไทแรนทันที จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ สายตาฉายแววเด็ดเดี่ยวออกมา เขาเองก็คิดไม่ถึงว่า ภายในร่างกายของบอมเมอร์จะยังมีโลหิตแห่งวิญญาณด้วย ถึงแม้ว่าโลหิตแห่งวิญญาณเหล่านี้จะนำมาซึ่งความยุ่งยากให้แก่เขาก็ตาม แต่มันก็นำพาข้อดีมาให้กับเขาในเวลาเดียวกันอีกด้วย จนถึงขั้นทำให้พลังของเขาแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกขั้น เพียงพอที่จะทำให้ไพ่ตายใบสุดท้ายใบนั้น เสร็จสมบูรณ์ก่อนกำหนดการ วินาทีต่อจากนั้น ควางซางก็กวัดแกว่งมือขวาขึ้นมา พู่กันพิพากษาด้ามนั้นก็ก่อตัวขึ้นมาท่ามกลางลำแสงสีดำขาวกลุ่มหนึ่งอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้น สีหน้าของควางซางก็ฉายแววเคร่งขรึมขึ้นมา พร้อมกับส่งเสียงพึมพำอยู่ในปาก จักรวาลครึ่งเสี้ยว ผู้นำจิวโจ จารึกนามข้า สะกดมารพิฆาตปีศาจ หลังจากที่ควางซางท่องคำสวด ลำแสงสีดำขาวอ่อนๆ ก็เปล่งประกายออกมาจากในพู่กันพิพากษาทันใด ก่อรวมตัวเป็นลักษณะของเครื่องรางขึ้นมา แต่ควางซางกลับยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น สามานยาตรา เจ็ดวิญญาณปรากฏ เทพเซียนทุกชั้นฟ้า ฟังบัญชา จากนั้นฮวางซางก็ตะโกนออกไปอย่างสุดเสียง ใบหน้าของเขาแปลเปลี่ยนเป็นซีดเผือดอย่างรวดเร็ว ราวกับสูญเสียเลือดไปทั้งหมด แต่ในเวลาเดียวกัน บนผู้การพิพากษากลับเปล่งแสงระยิบระยับออกมา ก่อนจะผสานไปในเครื่องรางนั้น ส่งผลให้เปลี่ยนรูปร่างอย่างรวดเร็ว สุดท้ายก็พุ่งกระจายผสานเข้าไปในหัวกะโหลกของเจ้าไทแรนตัวนั้น พริบตาเดียว กลิ่นอายอันร้อนแรงที่เพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านั้นสิบเท่าก็ได้ระเบิดออกมาจากตัวของเจ้าไทแรนพร้อมกับม่านหมอกสีดำอันหม่นหมองก็ค่อยๆทะลักออกมาจากร่างกายของเจ้าไทแรน ม่านหมอกสีดำนี้แปลกประหลาดมาก ซอมบี้ที่ผ่านไปผ่านมาเหล่านั้นก็ดูเหมือนกับได้รับพิษบางอย่าง เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็เน่าสลายลงอย่างรวดเร็วกลายเป็นหนองน้ำกลุ่มใหญ่ ซากศพของซอมบี้ที่กลายเป็นหนองน้ำเหล่านี้แล้ว ดูเหมือนว่าหลังจากนั้นม่านหมอกสีดำจะยิ่งแปรเปลี่ยนเป็นหนาแน่นขึ้น อสุราทั่วล่าจงฟังประกาศสิทธิ์ผนึก ในขณะที่มองไปยังม่านหมอกที่กำลังลอยวนเวียนอยู่นั้น เจ้าไทแรนที่แพร่กระจายกลิ่นอายความโหดร้ายออกไป ใบหน้าซีดเผือดของควางซางก็ปรากฏรอยยิ้มขึ้นมา ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว ผีดิบตัวแรกของฉัน